ดร.ชนินทร์ วรรณวิจิตร รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช พร้อมด้วยคณะ เดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ เพื่อให้การต้อนรับและก็ร่วมแสดงความยินดีกับคณะเยาวชนไทยที่เดินทางมาถึงประเทศไทย ภายหลังจากที่ไปคว้ารางวัลใหญ่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมเยาวชนระดับโลกหรือ Regeneron I S E F สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็ย่อมาจาก International Science and Engineering Fair นะครับ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ณ เมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย สหรัฐอเมริกานั่นเอง ก็จัดขึ้นรวม เจ็ด วันนะครับ หรือว่า หนึ่ง สัปดาห์นั่นเอง โดยดร.ชนินทร์ได้กล่าวชื่นชมพร้อมกับแสดงความยินดีกับบรรดาน้องๆเยาวชนทุกๆคน ซึ่งรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็สามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ พูดถึงเรื่องของการนำผลงานไปต่อยอดนี่ก็ต้องบอกว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว เพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าแข่งขันหรือว่าประกวดเสร็จก็จบๆไป แต่ว่าถ้าน้องๆหรือเยาวชนพัฒนาผลงาน แล้วก็สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริง หรือในระยะยาวต่อไป มีการฝึกฝนแล้วก็เติมเต็มองค์ความรู้ที่มีอยู่นี่นะครับ ก็สามารถที่จะนำเอาผลงานนี่นะครับไปใช้ได้จริง แล้วก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมหรือว่าประเทศชาติของเราต่อไปนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของดร.ชนินทร์ วรรณวิจิตร รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช กันครับ
ครับในนามของผู้บริหารขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆเยาวชนนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการ ไอเซฟ นี้นะครับแล้วก็ได้รับรางวัลมาผมเชื่อมั่นว่ากว่าสองปีนะครับที่เราได้บ่มเพาะทั้งพลังใจพลังกายของน้องๆเขาที่เขาได้เตรียมตัวนะครับในการที่จะไปในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ของไม่ใช่เพียงแค่น้องๆในโรงเรียนหรือว่าในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับมันหมายถึงในเรื่องของประเทศชาติของเรานะครับที่เรามีเยาวชนที่เก่งๆที่สามารถที่จะทำตรงนี้นะครับออกมาได้เป็นอย่างดีแล้วก็ได้แสดงให้เห็นว่าเด็กไทยเราก็ไม่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ
ฟังเสียงผู้หลักผู้ใหญ่กันไปแล้ว คราวนี้พาคุณผู้ชมไปฟังเสียงของเยาวชนคนเก่งกันบ้าง นั่นก็คือน้องๆที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่า รู้สึกดีใจกับการได้รับรางวัลในครั้งนี้ พร้อมกับกล่าวขอบคุณทางอพวช และก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ จนทำให้คว้ารางวัลบนเวทีระดับโลกในครั้งนี้มานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของน้องๆทั้งสองทีม ทีมแรกก็คือเยาวชนจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จังหวัดนครปฐม กับอีกทีมนะครับเป็นน้องๆเยาวชนจากโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ
ค่ะ ก็ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็รู้สึกเอ่อช็อกมากเลยค่ะ แต่ก็ดีใจมากเช่นกันค่ะ
สำหรับผมผมก็รู้สึกอ่าตอนแรกก็รู้สึกแปลกใจหน่อยครับว่าเฮ้ยได้มาได้ยังไงแต่จริงๆแล้วในที่สุดก็รู้สึกว่าก็เราก็ได้รางวัลที่ดีมาครับก็รู้สึกดีครับ
ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็อยากจะขอขอบคุณอพวชกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยนะคะที่คอยสนับสนุนพวกหนูมาโดยตลอดนะคะตั้งแต่รอบภาครอบประเทศนะคะแล้วก็ในการไปแข่งขัน ISEF ในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
สำหรับรางวัลที่น้องๆทั้งสองทีมได้รับก็คือรางวัลที่หนึ่ง Grand Awards จากโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสามารถคว้าอันดับหนึ่งในสาขาเวชศาสตร์ปริวัติ อีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ หรือว่าอีกทีมหนึ่งก็คือน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ทีมนี้จากจังหวัดนครปฐมนะครับ โดยสามารถคว้ารางวัล Grand Awards อันดับหนึ่งในสาขาชีววิทยาคอมพิวเตอร์ และชีวสารสนเทศศาสตร์ กับโครงงานที่มีชื่อว่า การทำนายความไวต่อยาด้วยเทคนิคผสมผสาน หรือ Graph Attention Networks เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับการรักษาโรคมะเร็ง ด้วยการแพทย์แบบแม่นยำ เลือกยาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเองครับ